เครื่องปอกเปลือก part two วันนี้เราจะมาปอกกับพีชลูกพลับพุทราจีนแอปเปิลเล็กจ้ะเริ่มจากลูกพลับก่อน เราก็แค่ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยโป๊ะใส่ไหมคะ
เปิดฝาดิ
ใส่ลงไปอย่างนี้ เชิญไปวิ่งเล่นเป็นหนูแฮมสเตอร์ข้างในได้เลยนะคะ ติดอะแต่ว่าเขามีการปอกให้นิดหน่อยด้วยนะ เดี๋ยวลองหั่นชิ้นเล็กดู เนี่ย
เดี๋ยวฉันหั่นให้โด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 
มีวี่แวววิ่งกันใหญ่เลยสนุกใหญ่เลย เฮ้ย ได้จริง เนียนเรียบเลย แอปเปิลต่อเลยนะครับ
เปิ้ลเล็กนะที่
ไม่มีวี่แววว่าสีแดงจะหายไปเลย
อันนี้ไม่ได้ ถ้านาขนาดนี้ใช้มีดเร็วอ่ะ
น้องเหมือนคนป่วยหน่อยๆผู้สาว
ค่ะ
โอเคเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจานน้อง
อันนี้เลิศ อันนี้เลิศเลย ลูกพีช ลูกพีชก็ได้ ลูกพีชออกมาเป็นแบบนี้เลยอะวิ
กีวีได้ไหมครับ เฮ้ยได้อยู่นะ
ได้เกือบหมด แต่ก็ไม่แนะนำนะ
อันนี้ก็ออกไปเยอะนะ
ใช้ช้อนกินดีกว่า
ข้าวอันนี้ออกข้าวได้เถอะได้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอได้อยู่นะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
นี่ เพราะว่าเธอไม่คั่นไง เอาน้องคายตรงนี้เต็มไปหมดเลย
เป็นลูกใหญ่เอาอันนี้ออกคือดี จบการทดลองวันนี้